สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับผม วันนี้กับพาไปเรื่อยๆนะฮะ วันนี้ผมอยู่จังหวัดตากครับ อยู่ที่โรงแรมสวนศิลป์รีสอร์ทนะฮะ จังหวัดตากครับ อันนี้เป็นโรงแรมสวนศิลป์รีสอร์ทจังหวัดตากนะครับ วันนี้ไม่ได้พาเข้าไปดูในห้องนอนนะฮะ แต่ว่าผมจะพาไปกินอาหาร ไปกินข้าว กินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวร้านที่อร่อยที่สุด วันนี้เน้นร้านเดียวเลยฮะ ร้านเดียวเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปชิมกันนะครับ ที่บอกว่าอร่อยเพราะผมไปชิมมาแล้ว แล้วก็มันก็อร่อยจริงๆ ก็เลยจะมาฝากเพื่อนๆ เพื่อใครมาจังหวัดตากจะได้ไปลองชิมกันนะครับ ไปเลยไหม เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ไปชิมก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ ชื่อร้านอะไรผมยังจำไม่ได้ เดี๋ยวถึงหน้าร้านผมบอกทีหนึ่งนะครับ ไปกัน ลุยกินก๋วยเตี๋ยว ไป ก่อนที่เราจะไปชิมก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูวิวของจังหวัดตากกันก่อนนะครับ ที่เห็นข้างหลังผมนี้คือสะพานแขวนครับ สะพานแขวนหรือว่าสะพานปุ๊บ สะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี เป็นสะพานอยู่กลางเมืองจังหวัดตากเลยนะครับ น่าจะเป็นจุดเช็คอินของเพื่อนๆพี่ๆจังหวัดตากนี่แหละครับ ก็ใครแวะมาก็ลองแวะมาดูบรรยากาศกันนะครับ ตรงนี้ครับ เรียกว่าเป็นสะพานที่สวยงามอีกหนึ่งสะพานนะครับ ไปดูบรรยากาศของสะพานกันดีกว่า ตรงกลางสะพานนู่น ไป ถึงแล้วครับทุกคนครับ ถึงแล้วครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราจะไปกินกันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปที่ร้านนะครับ ผมจำชื่อร้านได้แล้ว ชื่อร้านว่า ชิวกิม ชิวกิมนะฮะ ชิวกิม ไม่ผิดไม่ผิดนะครับ กำลังจะเดินไปที่ร้านครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านเขาจะอยู่ที่กลางเมืองเลยครับ ถนนเส้นกลางเมืองจังหวัดตากเลยนะฮะ ถ้าใครแวะมาก็ลองเข้ากลางเมืองมาเลย หรือว่า search Google Map ดูนะครับ ก็จะพามานะครับ ซิวกิมกระเพาะหมูครับ รสชาติอร่อยถูกปากครับผม ถึงแล้วครับ ถึงหน้าร้านแล้วครับ มา
120นะจ๊ะนะ
พี่สวัสดีครับพี่ผมขอถ่าย YouTube ได้ไหมครับขอบคุณครับอันนี้พี่เจ้าของร้านนะครับใจดีครับ ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ
สองสูตรเลยเหรอ
ชิมกิมเลิศรสครับอาหารอร่อยเดี๋ยวเราดูเมนูมีอะไรบ้างให้เราสั่งวันนี้ครับ มีสุกี้หมูสุกี้กระเพาะหมูสุกี้รวมก๋วยเตี๋ยวไก่ไทยก๋วยเตี๋ยวน่องไทย เมนูเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวผมสั่งเลยผมมาประจำร้านนี้ครับรับรองว่าอร่อยรู้จักเมนูเป็นอย่างดีครับ สวัสดีครับพี่ครับสั่งได้เลยครับพี่ ผมเอาเส้นเล็กไก่ครับ
เล็กไก่น้ำ
ครับผมเล็กไก่น้ำครับ
คุณนรินทร์รู้สึกว่าช่องเธอจะดังดัง
<laughs> เล็กไก่น้ำฝากด้วยนะครับพี่YouTube ช่องของเจ้ากุ้งการดาครับแล้วก็พาไปเรื่อยๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
สั่งแล้วใช่ไหม
ของฉันสั่งแล้วเป็นเล็กไก่น้ำครับ
ให้เธอสั่งเสร็จก่อนฉันจะได้ไปถ่ายใหม่
แล้วแต่เธอเลย ขออนุญาตด้วยนะพี่
จ้า
โอ้ดูไก่ให้น่าอร่อยมากครับ อันนี้เป็นเมนูบอกเลยผมสั่งประจำมาก
จ้า
ขออนุญาตถามได้พี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
2498จ้ะ
2498ไล่ไม่ทันเลย2498กี่ปีว่า68เหรอพี่
ตาฉันแล้วมึง
68 ปี
สุกี้รวม
ใช่ ไม่กูจะไปถ่ายให้เขากลับมาก่อนเนี่ย
68 ปีครับ โอ้ พระเจ้ายอด
เอาหมูค่ะแล้วก็เป็นเกาเหลารวนนะ
อันนี้เป็นเมนูที่ผมสั่งมานะครับ เดี๋ยวไก่
ขอดูที่นี่ได้ป่ะคะ ที่นี่นะคะไม่เหมือน
ที่นี่เขายังใช้เตาถ่านอยู่นะฮะ
อร่อยมาก
เขากินได้ทุกอย่างที่เนี่ย
ไม่มันไม่เหมือนที่อื่นไงมันจะเป็นแบบเหมือนน้ำราดๆใช่ปะ
น้ำจิ้มทำเอง
ใช่อร่อยมาก
อันนี้มาจากไหนกันเนี่ย
ครับพี่ครับ
มาจากไหนคะ
วันนี้ผมมาจากกรุงเทพครับพี่แต่ว่าแวะเที่ยวมาเรื่อยๆหลายทางครับ <laughs> วันนี้มาแวะที่นี่ก็เลยลองเข้ามาชิมดูและลองอัดเข้าช่องดูครับ
ของร้านใช่ไหม
ครับฝากติดตามด้วยนะพี่
ค่ะ
ช่องเจ้ากุ้งกันดากับพาไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
สองช่องเลยครับ
กันดาพาไปเรื่อยๆ
ครับผม คนติดตามอาจจะยังไม่เยอะครับพี่แต่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
มาแล้วค่ะ ของอร่อยครับหิว มากมาก นี่สุกี้ขอบอกอร่อยมากเลยนะ ต้องมา ชิมเองเลยนะคะ
แห้งแห้งกล่องนึงน้ำหนึ่งนะคะ
นี่มีไข่ ของพี่เขาอ่ะจะเป็นเนี่ยยางมะตูมแบบนี้เลย นี่ดูดิ มันไม่ใช่เป็นแบบสุกี้ที่เอาไปต้มๆนะคะเพื่อนๆ
ใช่นี่น้ำจิ้มของอาแรกไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียวน้ำจิ้มเขาทำเอง
ใช่มีที่เดียว
ต่างยังไงพี่กับที่อื่นครับ
เขาใช้อะไรนะพันท้ายอ่ะ
มันไม่ใช่
น้ำจิ้มพันท้าย
สุกี้ที่มันแบบเอาไปต้มๆแบบเอาไปใส่ต้มๆนะคือเป็นแบบ
อ่า
บอกไม่อธิบายไม่ถูกอ่ะ
ที่อื่นมันเป็นสุกี้พันท้าย
อ๋อที่นี่เป็นสูตรเฉพาะ
อันนี้จิ้มทำเอง
น้ำจิ้มทำเองนะครับพี่
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดตากนะคะแวะเข้าไปกินเลย
68 ปี
ปัก Google เดี๋
โอ้
อันนี้รุ่นลูกเขาแล้วอ่ะ
ยวจะปัก Google ไว้ให้นะคะ
ผมมา15 ปีแล้วพี่ แวะประจำอะฮะอาจจะปีหนึ่งสองสามที แต่ก็15 ปีแล้วที่แวะมาที่จังหวัดตาก
อันนี้เป็น เกาเหลาค่ะ
อืม
เกาเหลาตึงฮวน
มาแวะตลอดเลยฮะ
ขอบคุณค่ะ
เกาเหลาที่เขาบอกอร่อยมากเลย
อืม แต่พี่68 ปีแล้วผมอายุเพิ่ง40เองไง
อ๋อ
<laughs>
แล้วก็อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ไทยค่ะ เป็นไก่ไทยนะคะไม่ใช่ไก่ธรรมดาหมายถึงว่าไม่ใช่ไก่แบบ
ไก่บินได้
ปกติอะค่ะอันนี้เป็นไก่ไทยก็มันจะเหนียวเหนียวหน่อยก็อร่อยมันคือแบบสู้ฟันนะคะมันจะอร่อยแน่นๆไปเดี๋ยวขออนุญาตกินกันก่อนนะคะ
น้ำเปล่าไปตักเองเลย กินนี่ใช่ไหม หมูสอง
เอากล้องมา
อันนี้ลองชิมดิ
ไม่ เดี๋ยวจะตั้งกล้องกินแล้ว
เหรออาชิมให้ฉันดูก่อนว่าอร่อยไหม
อ้าวเลย
ไม่ใช่ละ
ลองชิมกินเลยได้ไหม
ได้เลยเอาเลยเอากินเลย เป็นไงเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมเลย
อร่อยเหมือนเดิม โอ้
อ่ะ
ของเธอสั่งคืออะไรนะ
ตอบไปแล้ว
สุกี้ แสนอร่อย
ตอบแล้วตอบแล้วให้ตอบอีกทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรอันนี้คือต้มตึงฮวน
กี้แห้งหมูหนึ่ง
กระเพาะหมู
ใส่น่องเดียวก็ได้
ใช่อร่อยของเขามันจะแบบ เปรี้ยวกำลังดีไม่เปรี้ยวมาก เออมีกลิ่นพริกไทยอร่อยอะ
โอเค แซ่บหลาย
มาแวะชิมกันตามอัธยาศัย
นี่ครับนี่ของผมนะครับผมเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ ให้เมืองเลยให้เมืองเลย
เกาเหลากระเพาะหนึ่งสุกี้แห้งหมูหนึ่งก็สามน้ำเปล่าได้ไหมคะ น้ำดื่มอะไรคะน้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าตักเองได้เลยค่ะมีแก้ว
นี่ฮะ อร่อยรับรองครับชิมก่อนได้เด้อ ชิมแล้วครับ อบอุ่นอบอุ่นใช่ไหม
สำลักเลย นะ ขยับไป
เกาเหลากระเพาะกับสุกี้อย่างขาด หมู
ร้านเปิดมาตั้งแต่ปี 12498เดี๋ยวลบให้ดูนะคะ อันนี้ปีอะไรนะ ขอบคุณค่ะ
2566
ลบ2498โอ้68 ปี ร้านเปิดมา68 ปีแล้ว
สั่งกลับบ้านค่ะ อะไรบ้างคะ ตู้กวนหนึ่งถุง
ว่าแล้วทำไมถึงอร่อยมาก
ไก่ไก่เขาอร่อยมากจริง
ไม่ ฉันว่าแล้วทำไมเขาถึงอร่อยมากเขาเปิดมาตั้ง68 ปี
เปิดทุกวันเลยนะไม่วันปิดเลยใช่ไหม
ไม่รู้อะ
อืม
ไม่ได้ถามอะ ไม่เอ้ยแต่กากหมูเขาอร่อยมากนะแบบกระเทียมเจียวนะเพื่อนๆ กระเทียมเจียวที่เขาใส่มาในซุกี้อะ มันจะไม่ใช่แบบเหมือนน้ำมันกับกระเทียมอะมันจะเป็นแบบ กากหมูอะค่ะ เนี่ยจะเป็นกากหมูแบบเนี้ย เนี่ยกากหมูแบบเนี้ย กากหมูแบบเจียวเองอะอร่อย ไม่กินนี้เหรอ
อร่อย
อืม ต่อช่วยไหม
อิ่ม <laughs> ต้องต่อ
อืมเอาก็ไปหาด้วย
ต่อมีเหลืองนะครับพี่ บะหมี่เหลืองไก่เหมือนเดิมครับ
มีไปถ่ายด้วย
ไปดูบะหมี่เหลืองไก่
กินต่อดีกว่าอืม
เป็นบะหมี่ครับ
มีช้อนสองคันไง ไม่อะอร่อยมากๆเลย <laughs> ฉันบอกแม่นะว่ามันอร่อยมาก
เส้นบะหมี่เขาจะ เนี่ยมันจะกลมๆแบบ มันไม่เหมือนร้านอื่นอ่ะ
ๆเหรอ
อืมใช่อาจจะเส้นหมี่เหมือนร้านอื่นปะล่ะ มันไม่เหมือนแต่เราบอกไม่ถูกว่าเป็นยังไง
อ๋อมันไม่ใช่แบบไม่ใช่บะหมี่จากไฟสี่ไง
อืมก็ไม่รู้แต่ว่าเส้นมันไม่เหมือนอ่ะมันกลมๆอร่อยอร่อยนะกรึบๆหน่อยอ่ะ เห็นไหม
อาจจะเป็นบะหมี่ของภูมิภาคนี้
อืมมันกรึบๆอ่ะ
เหรอ
อืมมันใช่ไหมมันกรึบๆ
มันอะไร
มันใส่เยอะเลย มันเยอะเดียว
ฉันชอบสุกี้มากอืม ลืมเลย
บอกเลยครับร้านนี้อร่อยต้องเบิ้ล
อืมอันนี้ก็เพราะ เนี่ย ปอดมัน อันนี้ไม่เอา ชอบ <laughs> อืมผักกาดดอง นะแต่มันไม่เหมือนผักกาดดอง บอกไม่ถูกอ่ะ แต่มันก็คือผักกาดดองนะ นะ
อืม
มันไม่เหมือนผักกาดดองนะมันจะนุ่ม
มันจะไม่เหมือนเจ้าไหนอ่ะ
ๆอืม ถ้าแบบใครมาเที่ยวจังหวัดตาก แวะมากินได้นะคะ อ่ะจริงๆไม่อวยเลยนะ แต่มันก็แล้วแต่คนชอบนะตอนนี้ชอบ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเลย
มัน ก็สังเกตว่าถ้าร้านนี้อร่อยนะลูกค้าเขาก็จะมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จุกแล้วครับอิ่มแล้วครับ วันนี้เท่าไหร่
ไม่รู้เท่าไหร่นะคะพี่
230
230 นะครับพี่ถามถ้วยเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้ครับ
230 บาท
สีชมพู50สีฟ้า60น้ำ20
ชมพู50สีฟ้า60นะครับ น้ำ20
200เท่าไหร่นะหนูลืม
210 บาท
โอเค
230
ไอ้230ลดราคาอีก
เออไปลดราคาเขา
มื้อนี้เรา230นะครับ
อร่อย confirm
อร่อยคน ขอบคุณครับกับพาไปเรื่อยนะครับกับทริปนี้นะครับอย่าลืมมาชิมกันนะครับกับชิวกิมกระเพาะหมูนะครับที่จังหวัดตากครับ ร้านบอกอีกรอบครับมาไม่ยากครับมาตรงถนนเส้นกลางของจังหวัดตากครับผ่านมาเรื่อยๆเลยครับนะ ตรงเส้นกลางเลยครับก็จะเจอร้านเลยครับอยู่ตรงระหว่างกลางซอยนะครับ
เอาแบบไม่มีเสียงนี่ก็จะเป็น
<laughs> ชิมกิมเลื่อนรถครับ
ไม่เอาเสียงได้ไหมเอาแต่ภาพได้ไหม
ได้ โอเคครับพบกันใหม่ทริปต่อไปนะครับวันนี้ไปแล้วครับพาไปเรื่อยครับเจอกันใหม่ทริปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปิ้ว